สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับทิสา Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแก้ปัญหาแอปพลิเคชัน ติ๊กต๊อก โดนปิดการมองเห็นนะคะทุกคน อันดับแรกนะคะ เราก็เข้าไปในหน้า ติ๊กต๊อก ของเราเลย เห็นไหมนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือ ติ๊กต๊อก ของเราเอง ของเราเพิ่งโดนปิดการมองเห็นไปนะคะ ไม่มีคนเข้ามาดูเลย ก็คือคลิปล่าสุดของเราอ่ะ มีคนดูประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ แล้วก็มีคนกดถูกใจอ่ะ ประมาณ เอ่อ เจ็ดสิบแปด ถูกใจอะค่ะ เป็นคลิปนี้เลย หนึ่งพันหกร้อย อันนี้คือมีคนเข้ามาดู เนี่ยค่ะ คลิปนี้ มีคนเข้ามาดูเยอะมาก หลังจากนั้นนะคะ เราก็โพสต์ลงเหมือนเดิม แล้วทีนี้ไม่มีใครมาดูเลย อันนี้เราก็ไปที่สามเหลี่ยมด้านบนนะคะ เราก็เลื่อนหาตรงที่รายงานปัญหานะคะ เดี๋ยวมาดูรายงานปัญหา ไหน อืม รายงานปัญหา โอเค เจอแหละ ตรงที่รายงานปัญหานะคะ กดเข้ามา เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วเราก็มากด ตรงที่ ติดตามถูกใจความคิดเห็นนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็มากดตรง ปัญหาอื่นๆนะคะ แล้วเราก็กดคำว่าใช่ แล้วเราก็ต้องกดความช่วยเหลือตรงนี้ค่ะ เราก็จะเขียนว่า โดนปิดการมองเห็นนะคะ โอเค เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วเราก็กดตรงรายงานได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ติ๊กต๊อก จะเปิดการมองเห็นให้เราไหม มีใครเจอปัญหานี้บ้างแชร์ความคิดเห็นลงในใต้คลิปได้เลยนะคะ